ขนุน จำปากรอบนะ ปลูกคู่คือเพาะด้วยเม็ด นะคะ เพาะเม็ดแบบเอารก รกที่หุ้มเม็ดน่ะออกนะ แล้วก็จะปลูกไป สองปี สองปีกว่าๆนิดๆนะคะ มันก็จะได้ลูกอย่างนี้นะคะ ลูกออกเมื่อตอนที่ช่วงที่แล้งจัดๆนะคะ แล้วก็ลูกก็ร่วงไปชุดหนึ่ง ชุดนี้เป็นลูกที่ออกมาครั้งชุดที่สองนะ แล้วก็รอดพ้นภัยแล้งแล้วก็โตมานะคะ เรากำลังลุ้นอยู่ว่า อ่า จะกลายพันธุ์ไหม จากจำปากรอบเราจะได้พันธุ์ใหม่ไหม หรือว่า อ่า จะคง อ่า คงเป็นรสชาติเหมือนเดิมนะคะ จำปากรอบก็จะเป็นเนื้อสีส้มๆนะคะ หอมหวานกรอบนะคะ ถือว่าเป็นขนุนพันธุ์อร่อยนะคะ แล้วก็ อ่า ด้วย อ่า แล้วปลูกคู่กันเนี่ย ลักษณะลูกจะดูแตกต่างกันนะ นี่ต้นหนึ่ง ส่วนเจ้านี่ก็จะเป็นลูกยาวๆ แต่เราก็ต้องลุ้นกันอีกทีนึงนะคะ ว่ารสชาติจะยังคงเดิมเหมือนกันไหมนะคะ อันนี้ตัดยอดลงไปเพราะว่า ติดสายไฟนะคะ ก็ตัดยอดลงไป ซึ่งไม่น่าจะเป็นผล กระทบอะไรกับลูกนะคะ เดี๋ยวเรารอดูกันไป นี่คือตาห่างมากแล้วนะคะ แล้วก็ ช่วงนี้เฝ้าตามดูทุกวันกลัวว่าจะสุกและหล่นเสียหาย นี่มันมีอะไรแงบๆออกมานี่ เหมือนก็จะเป็นเม็ดที่แบบว่าลากเม็ดมันออกมาไหมอะ กลัวจังเลยอะ กลัวแบบว่า มันจะเสียหายนะ ลักษณะตาเป่งมากๆ โอเค เดี๋ยวเราตามดูกันนะจ๊ะ